ดีค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะ ค่ะ วันนี้คุณครูก็จะมาสอนคำทักทายนะคะ คำทักทาย เวลาเด็กๆเจอคุณเจอคุณครูเจอคุณพ่อคุณแม่เด็กๆต้องพูดว่ายังไงคะ
สวัสดีค่ะ
ส สวัสดีครับค่ะ วันนี้ครูก็จะมาสอนการทักทายทั้งภาษาอังกฤษและภาษาไทยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการเป็นคำทักทายนะคะ อันนี้เป็นของคนไทย คนไทยเมื่อเราเจอกันก็จะก็จะยกมือไหว้ใช่ไหมคะ
ได้ครับ
อ่าใช่ค่ะ อันนี้ก็จะก็จะกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ ใช่ไหมคะ อันนี้ก็จะเป็นของชาวต่างชาติ Hello พูดตามคุณครูลูกอ่ะ
Hello.
H E L L O Hello อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นคำว่าสวัสดีของชาวต่างชาตินะคะ อันนี้ก็จะมีอีก Hi H I Hi นี่ก็จะเป็นการสวัสดีตอนเช้านะคะ Good morning อ่ะพูดตามคุณว่า Good morning เอาพูดตาม G O O D M O R N I N G Good morning เป็นสวัสดีตอนบ่ายนะคะ อันนี้ก็จะเป็น Good afternoon G O O D A F T E R N O O N Good afternoon ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตอนกลางคืนก็เป็น Good night G O O D A N
N
I
I
G
G
H
H
T
T
Good night
Good night.
แปลว่าสวัสดีตอนกลางคืนนะคะอ่าเราก็มาทบทวนอีกครั้งนะคะ ทีนี้ ออกเสียงพร้อมกันเลยนะคะ Hello
Hello.
แปลว่าสวัสดี
แปลว่าสวัสดี
เป็น Hi
Hi.
Good morning
Good morning.
Good afternoon
Good afternoon.
Good night
Good night.
อ่าเด็กๆเก่งมากเลยอ่ะปรบมือให้ตัวเองหน่อย